และวันนี้หาเสียงอย่างประกาศจุดยืนทางการเมืองอย่างประกาศนโยบายก็อย่างทุกอย่างกระบัดสัตว์หมดแต่คนไทยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราเริ่มชินชากับความกระล่อนปลิ้นปล้อนความกระบัดสัตว์คนไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไม่รู้ว่าตายไปหมดแล้วหรือยังแต่คนไทยในวันนี้ทำไมปล่อยให้บ้านเมืองให้คนกระบัดสัตว์มาครองเมืองกันได้ยังไงผมเรียนกับพี่น้องว่าเราไม่ได้อยู่ในท่ามกลางความคับแค้นแต่ประชาชนอย่าได้ดูโง่ถ้าวันนั้นบอกว่าเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งกันมาแล้วแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็ไม่มีปัญหาแต่นี่ก็ประกาศเอาไม่จับมือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไม่ร่วมมือกับคณะรัฐประหารถึงเวลาทำตรงกันข้ามทุกข้อเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ผมเชื่อว่าบ้านเมืองอย่างไรก็ตามนั้นก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนผมอาจจะมีความเห็นแตกต่างจากอาจารย์จ๊ะผมเชื่อว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่ไม่ถึงครบวาระสามปีจะไปไม่เกินตรุษจีนพร้อมกับไก่ในเล้านั่นแหละครับพี่น้องที่เราทั้งหลายถามว่าเพราะอะไรเพราะแต่ละเรื่องแต่ละราวที่คนไปดีลกันที่ลังกาวีเอาประเทศทั้งประเทศเอากระบวนการยุติธรรมเอาความเชื่อมั่นความศรัทธาของพี่น้องประชาชนในทุกมิติไปแลกเพื่อให้เกิดสิ่งนี้นั้นวันนี้เขาต้องรับผิดชอบถามว่ารับผิดชอบอย่างไรคนที่เอามาและคณะที่รู้เห็นและคณะที่มีหน้าที่ต้องแก้ไขปัญหาก็ต้องเข้ามาจัดการหลายคนตั้งคำถามผมว่าหลายวันที่ผ่านมานั้นชั้นสิบสี่เขาหายไปไหนผมก็บอกว่าเวลาเขามั่นใจนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เต็มที่เวลาขี้ขลาดก็หนีเต็มที่เหมือนกันไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยเวลากล้าก็ไม่มีเหตุผลเวลาถอยก็ยิ่งไม่มีเหตุผลได้มากกว่า แต่วันนี้ถึงอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าตั้งแต่วินาทีแรกใครก็รู้นะครับการเจรจากับคนที่เขี้ยวลากดินเขี้ยวยิ่งกว่าพูดได้ง่ายว่าเหลี่ยมยิ่งกว่าลูกบวบสิอันตรายนะครับยิ่งกว่าเม่นแต่ตรงไหนก็โดนตอนนั้นเพราะฉะนั้นก็มีหน่วยประกบกันไปทั้งหมดคำว่าไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วป่วยจริงไหมอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงไหมหรือจะกลายเป็นสถานที่รับแขกกล้องทีวีทีวีวงจรปิดมันพร้อมจะเสียถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันขนาดโรงพยาบาลรพสตกล้องยังไม่เสียนี่โรงพยาบาลตำรวจนี่ถามแพทย์ชนบทดูกล้องราคาตัวละแปดร้อยนี่โรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่โรงพยาบาลโจรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางลับก็มีการเรียกเข้าไปสอบสวนโดยปปช ตั้งแต่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ หลายคนกลัวว่ามวยล้มว่าผมว่าคนที่ยืนหลังพลตำรวจเสรีเนี่ยทำให้พลตำรวจเสรีนี่ล้มไม่ได้ติดอยู่นั่น และหลักฐานพยานต่างๆมากกว่าที่เป็นข่าว ข้าราชการทั้งส่วนราชทัณฑ์ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนี่เนี่ยครับคุณหมอลองเช็คถ้ามีพรรคพวก อยากจะลาออกแทบใจจะขาด เพราะต่างก็รู้กันเต็มอก และผมเองเนี่ยนะครับฟังเนี่ย วันที่ประธานกรรมาธิการตำรวจไปเยี่ยม หัวหน้าพยาบาลบอกว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ยป่วยอาการพังงาบพังงาบญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งหนึ่ง ใครเชื่อบ้าง อดีตนายกทักษิณขนาดอยู่ดูไบคนแห่ต่อแถวไปนี่อยู่โรงพยาบาลตำรวจ มาเป็นคนป่วยอนาถาเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดได้ยังไง สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สมเหตุสมผล แล้วหัวหน้าพยาบาลก็บอกว่ายังไม่เคยเข้าพบ ลองไปถามหมอเนี่ยครับแต่ละแผนกแผนกกันดูเนี่ย ได้ผ่านแต่ละแผนกกันจริงไหม ไอ้แผนกวิสัญญีหรือว่ากว่าจะผ่าตัดมันผ่านแต่ละกระบวนการกันไหม กล้องเนี่ยนะครับแวดล้อมโรงพยาบาลตำรวจอะ พร้อมจะพร้อมใจจะเสียกันหรือเปล่า แต่คนไทยที่ผมบอกว่านี่ไงกระบวนการยุติธรรมในคดีทุจริตนะ โทษสิบสองปีนะครับขาดอายุความสองเหลือสิบนับพร้อมหนึ่งเหลือแปด เข้าเรือนจำเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ผมเนี่ยครับเข้าเรือนจำพิเศษปิดตายังเข้าถูกเลยห้าครั้งแล้ว รู้เลยว่าจุดแรกเข้านี่กับกล้องอยู่ตรงไหนอย่างไร และห้องที่เขาเตรียมไว้ให้นี่ผมนอนก่อนนะ แต่ตอนตอนที่ผมนอนเนี่ยเขายังไม่บิ้วที กล้องมีทุกอาณา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับกล้อง เรือนจำพิเศษไม่มีวันจะเสีย ระเบียบต่างๆที่ชัยกรพูด ว่าผู้ต้องขังสี่คนเนี่ยนะครับผู้คุมจะต้องสี่คน ผู้ผู้ต้องขังหนึ่งคนผู้คุมสี่ ถ่ายรูปตอนตื่นและหลับทุกสองชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รูป อย่างไรต้องมีภาพนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่า ทางโรงพยาบาลตำรวจจะอ้างว่ากล้องเสีย แต่ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้น ภาพต่างๆน่าจะอยู่ในมือปปชหมดอยู่แล้ว ส่วนเนี่ยนะครับ ภาพจากกรมราชทัณฑ์ แน่นอนที่สุดถ้าเรื่องไปถึงศาล ก็ต้องถูกออกหมายกันตามลำดับ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราไม่ใช่ว่าต้องอาฆาตอะไรคน แต่นี่นะครับในการขอพระราชทานอภัยโทษ อยู่ในพระบรมราชโองการ บอกว่าเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง ความผิดที่ว่าก็คือคดีทุจริต บัดนี้สำนึกแห่งการกระทำแล้ว แต่ปรากฏไม่ยอมรับโทษแม้แต่เพียงวันเดียว ตอนแรกก็ทำท่านี่ครับใส่เฝือกคอหน่อย หลังจากนั้นแข็งแรงกว่าพวกเราทุกคนตีกอล์ฟร้องเพลงลูกคอ เสียงดีเนี่ยนะครับเสียงแป้นๆยิ่งกว่าอาจารย์จ้าของผมสิ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า นี่ไงครับประเทศต้องแลกสิ่งเหล่านี้ วันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราอคติเรื่องกรณีนายก คุณอุ๊งอิ๊ง คือบางประเทศ ที่เขาเขาเอาทายาทมารับตำแหน่งต่อกันนั้น เขาต้องผ่านการฝึกฝน แม้กระทั่งว่าเนี่ยนะครับเรียนหนังสือในมหาลัย เอาละครับไม่มีสถานที่ฝึกไปออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทก็ยังเห็นความเดือดร้อนของประชาชน ไปทำกิจกรรมอื่นๆใดก็เห็น เห็นอย่างเดียวตอนไปฝึก ที่ร้านแมคโดนัลด์สักไม่กี่วันแล้วมั้ย วันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไม่ต้องนะครับเรื่องความรู้ความสามารถ เรื่องจิตใจ แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า ถ้าชั้นสิบสี่อยู่ไม่ได้ ลูกก็อยู่ไม่ได้ ความเป็นจริงประเทศไทยเรานั้น เราควรจะได้คนที่มีศักยภาพซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนรู้คนคนเก่งทุกเรื่อง แต่ต้องฟังทุกเรื่อง และต้องเข้าใจทุกเรื่อง ไอ้นี่เรื่องเงินบาทแข็งเนี่ยนะครับคนแทบเป็นลมไอ้พวกที่ยืนข้างหลังเนี่ยครับรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้จะทำยังไง เอายังไงกันได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ปรึกษามันอยู่ที่ตัวว่าบ้านเมืองเราจะต้องเลือกกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จึงบอกว่าณขนาดนี้ที่สู้กันมานะครับแต่ละยุครุ่นแล้วรุ่นเล่า สู้เพื่อเรื่องเดิมๆกันทั้งสิ้น และก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน เลือกตั้งก็หนักกว่าเดิม ทุกระดับประทับใจ นะครับจนกระทั่งว่าแล้วแล้วเราเนี่ย จนกระทั่งมาได้นายกแบบนี้พันอย่างนี้ในวันแบบเนี้ย ผมก็บอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า อย่างไรก็ตามในฐานะที่เราเป็นประชาชน เราก็ต้องมีหน้าที่ว่า เราก็ต้องเลือกหนทางว่าถ้าบ้านเมือง โดยเฉพาะรุ่นแบบพวกเรากันเนี่ย ซึ่งก็เป็นรุ่นท้ายๆกันแล้ว นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปขังวันไหนนะ ตอนนี้สแปรโทษไว้ประมาณเจ็ดปีในศาลชั้นต้น คดีบ้าๆกันทั้งนั้น แต่ว่าเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งใจจะเอาไปขัง แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่างน้อยที่สุดในห้วงเวลาชีวิตของเรานั้น ถ้าเราเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้ เราก็ต้องหยุดความเลวร้ายให้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ครับ แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดซึ่งเราพูดกันไม่นาน แต่ว่ายังพูดเป็นเรื่องเงินดิจิตอลอยู่นะ ที่แจกเป็นเงินสดก็ยังพูดเป็นเงินดิจิตอล เดิมเนี่ยจะเอาเงินดิจิตอลให้ได้ เพราะอะไรไหม คนที่ไปร่วมงานไทย Vision Thailand สินค้าเนี่ยนะครับสเกลใหญ่ห้าสิบล้านเนี่ย ห้าสิบล้านหมื่นเนี่ยห้าแสนล้าน ต้นทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น เหมือนเนี่ยครับเอาจากสินค้าประชาชนมามาเบิกของอะ แต่ว่าส่วนต่างเนี่ยนะครับ อีกสี่ในห้านั้นอีกแปดสิบนั้น มันเป็นเรื่องเล็กถ้าเทียบกับการขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปี ซึ่งต้องการจะซื้อขายเป็นเงินระบบดิจิตอล ไม่มีใครหิ้วเงินเนี่ยนะครับซึ่งต้องพิสูจน์กับปปง นะครับก็ไปเปิดเป็นสำนักงานเนี่ยนะครับเงินตระกูลดิจิตอลไว้ที่ฮ่องกง ไว้ที่ต่างประเทศคอนโดว่างเนี่ยนะครับหนึ่งล้านสามแสนยูนิตที่ดิน เก้าสิบเก้าปี เดิมให้สามสิบปี สิงคโปร์เนี่ยครับแต่เป็นคนต่างชาติซื้อ นะครับเก็บภาษีเนี่ยครับเพิ่มมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ของไทยไม่ได้อย่างนั้น ผมเรียนกับพี่น้องว่ามูลค่านั้นนะครับกว่าเกินกว่าสี่ล้านล้าน บ่อนคาสิโนอ่ะ ผมเนี่ยนะครับไปเจอกับนักธุรกิจใหญ่ระดับแสนล้าน เขาเคยคิดจะทำคาสิโนเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสักร่วมยี่สิบปี เจรจากับผู้ปกครองในขณะนั้น ขอหุ้นลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ทีนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเขาว่ายอมไหมยอม แต่ถามว่าทำไมไม่สำเร็จอยากจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะบริหารมันก็พังภาพ วันนี้นะครับที่จะทำบ่อนแรกหนึ่งในจำนวนแปดแห่ง ราชกฤณามัยเนี่ย บอกว่าลงทุนถึงสองแสนล้านพี่น้องลองคูณตัวเลขดู เอากระตัวเลขกระจอกเนี่ยนะครับที่ให้ทันทีเนี่ยนี่ก็สี่หมื่นล้านแล้ว รายได้เนี่ยนะครับจากบ่อนสามสิบปีนี่ขอนแก่นก็จะเป็นเมืองบ่อนต่อไปเหมือนกัน แปดแห่งเก็บเงินสามสิบปีได้สองแสนแปดหมื่นล้าน ปีละ เก้าพันสามร้อย กว่าล้าน บ้านเมืองปกติรายได้การท่องเที่ยวปีละประมาณสามจุดล้านล้านปีที่แล้วว่าแย่ๆเนี่ยนะครับ เอาผ้าขาวม้าผูกคอเนี่ย ยังได้หนึ่ง หนึ่งจุดแปดล้านล้าน แต่ถ้าบ้านเมืองปกติ กว่าเก้าสิบล้านล้านโดยไม่ต้องมีบ่อน แต่บ่อนเนี่ยนะครับ ได้เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น ล้าน เห็นไหมครับไม่มีบ่อนเก้าสิบกว่าล้านล้านอาจจะทะลุร้อยล้านล้านก็ได้ เราทำไมเอาบ้านเมืองไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตน ประเทศมันได้น้อยนิดอยู่แล้ว แต่เงินที่มันใต้โต๊ะเรื่องอบายมุขเรื่องการฟอกเงินก็จะแห่มาเต็ม กับสถานการณ์ที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย แลนด์บริดจ์ในเรื่องท่าเรือของหลอกกันทั้งนั้นไม่มีใครไปทำหน้าโง่มันขาดทุน นะครับเรือนะครับหมื่นตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นขึ้นเจ็ดลงเจ็ดไม่มีใครลงทุนหรอกแต่มันอยากจะได้ที่แปลงใหญ่สามแสนไร่เก้าสิบเก้าปี ไอ้นั่นแหละครับเป็นรัฐซ้อนรัฐมีทางออกสองฝั่งมหาสมุทรสองทะเล เกิดขึ้นในวันบ้านเมืองอย่างนี้ทั้งสิ้น กรณีเขตพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาเหมือนกัน ถ้ามันเจรจากันง่ายจริงอ่ะมันจบมานานแล้ว แต่ของเรานั้นแน่กว่า ในขณะที่เจรจาไม่จบเนี่ย ผลประโยชน์ในการให้สัมปทานยกให้ต่างชาติล่วงหน้าไปแล้วนะ ขณะที่ยังไม่ได้สูบขึ้นมาเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่า สูบน้ำมันสูบแก๊สในเขตพื้นที่ทับซ้อน แล้วคนไทยจะได้ประโยชน์ต่างชาติได้รับสัมปทานล่วงหน้าไปแล้ว รัฐมนตรีทำอะไรไม่ได้เนี่ยครับหน้ามืดอยู่ถึงทุกวันนี้และเจรจาก็ไม่รู้ว่าคนไทยประเทศจะได้ประโยชน์อะไร ผมเล่ากับพี่น้องทั้งหลายเพื่อจะบอกว่า เราอยู่ในวันที่บ้านเมืองเกิดความเสียหายมากที่สุด ชั่วชีวิตของเรา เราอาจจะเห็นโครงการทุจริตต่างๆกันมากมาย แต่มันไม่จะชิบหายเท่ากับสี่โครงการนี้ เพราะเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นดิจิตอลแต่อย่างไรต้องเป็นดิจิตอลเพราะต้องการตีเรื่องที่เก้าสิบเก้าปี แล้วก็มาโกหกหน้าลอยหน้าลอยตา บอกว่าไม่ต้องห่วงพอครบเก้าสิบเก้าปีแล้วจะยกที่ให้กรมธนารักษ์ ไปสร้างบ้านให้กับคนจนต่อ ถามว่าอีกเก้าสิบเก้าปีไอ้คนพูดมันอยู่ไหม คนพูดก็ไม่อยู่คนฟังก็ไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ลูกมันก็ไม่อยู่หลานมันก็ไม่อยู่ ก็ไอ้ที่ไม่กี่วันนี้มึงยังผิดคำพูดเลยแล้วกูจะเชื่อเก้าสิบเก้าปีพูดจะเชื่ออย่างนี้ก็กินหญ้ากันเนี่ย ผมเรียนกับพี่น้องด้วยความรู้สึกว่า บ้านเมืองเราปล่อยให้พวกนี้ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วหลายคนก็บอกว่า คนไทยเนี่ยจุดไม่ติดหรอก ผมก็บอกลองขายที่ นะครับเก้าสิบเก้าปีวันไหนอ่ะ ลองทำบ่อนวันไหน แล้วถ้าไม่มีคนไทยมาคัดค้านเลยประเทศนี้ก็ยกให้มึงไปอ่ะแต่ว่าเนี่ยนะครับแน่จริงก็ลองทำดูเอา เพราะอะไรครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เวลาที่มันเสียไปแล้ว โอกาสที่เอาคืนมายาก หลายคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับยกที่เขาเก้าสิบเก้าปีแล้ว และจะไปเอาคืนมาได้ ไม่มีทาง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นให้บ่อนไปแล้วก็ต้องรอครบสามสิบปี ความชิบหายล้วนแต่เกิดขึ้นมาทั้งหมด วันนี้ผมจึงบอกกับพี่น้องว่าแม้กระทั่งคิดง่ายๆเอา ไอ้รถไฟฟ้าที่กรุงเทพมหานครนะ ก็อยู่ดีๆเนี่ยนะครับประกาศว่ายี่สิบบาทตลอด ทุกสายทำทันที วันดีคืนดีเนี่ยครับเราก็เห็นว่าใครหุ้นส่วนในรัฐบาลบ้าง คนก็โผล่ในงานจะไปซื้อเวลาสัมปทานเขา การันตีขาดทุนและเขาบริหารต่อ เพื่อจะเอาราคายี่สิบบาทอย่างเงี้ย แต่ไอ้ทางด่วนที่ครบจะครบสัมปทาน วางแผนจะต่อสัญญาให้กับเขา รถไฟฟ้า ยังไม่ครบสัมปทานจะไปซื้อสัมปทานกับเขาไม่ว่าเนี่ยนะครับจะหมดสัมปทานไม่หมดสัมปทาน ก็เป็นรายได้ทั้งหมด แต่เป็นรายได้ของประเทศว่าบอกไม่ใช่ มันเป็นรายได้ส่วนบุคคล คนบางคนเข้าวัดยังคิดรวยได้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องว่า นี่คือสิ่งที่จะเป็นภัยในวันข้างหน้า วันนี้เนี่ยนะครับ ภาคประชาชน นะครับถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในระบบรัฐสภา เราฝากสภา เชื่อผมนะครับ ฝากไม่ได้หรอก เสียงข้างน้อยก็เป็นเสียงข้างน้อยวันยังค่ำ ผมก็อยู่กันมาแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วฝากที่ไหน เราฝากไว้ที่ประชาชน และประชาชนที่ไหนก็อย่างน้อยประชาชนที่นี่ร่วมกันสร้างแบบอย่างว่าเราจะไม่มีการยอมไม่ขายชาติขายแผ่นดินสร้างบ่อนในแผ่นดินไทยโดยเด็ดขาดนี่ก็เป็นการเริ่มต้นในวันเกิดของพี่เจริญรักได้แล้ว อย่างน้อยที่สุดนะครับเกิดมาเราก็ได้ นะครับได้รับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน ผมเรียนกับพี่น้องว่า หลายคนก็เตือนเหมือนกัน โอ้รบกันทุกวันเนี่ยไม่กลัว ผมก็บอกว่ายิ่งกลัวเขาก็ยิ่งรุก อย่างมากก็แค่ตาย นะครับไม่มีความหมายอะไรหรอกมีชีวิตอยู่ก็สู้กันต่อไปอยากจะขังก็เอาไปขังอยากจะฆ่าก็ฆ่าตราบใดยังมีเสียงยังมีลมหายใจอยู่ก็จะสู้กับมึงกันจนโครงการต่างๆได้ยุติหรือแม้กระทั่งจบกันไปสักข้างหนึ่งมิฉะนั้นเราไม่มีทางหยุดยั้งความชั่วร้ายแบบนี้ได้ใครคิดขายแผ่นดินนะครับพี่น้องที่รักหลาย กว่าจะได้มาแต่ละตารางนิ้ว ยากลำบากที่สุด ต่างชาติมา พี่น้องลองคิดดูนะครับหนึ่งล้านสามแสนไอ้นี่ของใหม่นะ และของเก่าเป็นลูกหนี้ธนาคาร ท่านทั้งหลายลองไปดูธนาคารปัจจุบันเหลือของไทยเท่าไหร่ ต่างชาติทั้งนั้น นี่ถ้าแบงค์ยึดวันไหนเนี่ยนะครับบ้านที่ส่งเนี่ย เราเป็นประเทศที่ส่งบ้านเนี่ยครับบ้านราคาล้านส่งสามล้าน ไม่มีอาชีพไหนรวยเท่ากับธนาคารแล้ว วันนี้ ธนาคารล้วนได้เป็นของต่างชาติ นอมินีต่างชาติซื้อที่ก็มาก หมู่บ้านซอยลาซานเนี่ยแม้ทุนจีนสีเทาที่เป็นข่าวอะ นั่นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้าน ถามว่าแล้วบ้านเมืองเราจะอยู่กันในสภาพอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องว่า นี่ก็เป็นหัวข้อเล็กๆความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ นักการเมืองเขาไม่คิดอะไร เราเคยได้ยินนะครับเรื่องที่เขาถอยไปแล้วจะแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนแรกจะแก้ไขเกือบทั้งฉบับเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง แต่คิดว่ากำลังได้เปรียบ แต่กำลังเดือดร้อนเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรม ก็จะแก้เรื่องนี้ก่อนว่าต่อไปไม่ต้องซื่อสัตย์กันแล้ว ไม่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมกันแล้วไอ้เสือปล้น ท้ายที่สุดมันก็ไปไม่ได้ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายผมบอกว่า ถ้ากระแสสังคมเราแข็งแรง นะครับอย่างน้อยที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็หยุดยั้งความเสียหายได้แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงได้เราต้องเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ